ถ่ายเบิดแล้วนี่ เพราะว่าพนักงานถ่ายคลิปนี่ดอก ก็คือบ่ทันถ่าย นี่เด้ เปียก
ได้ท่าน แค่สองป๋องนะ
ท่านเดี๋ยวเอาลงอยู่
ผู้โดยสารเจ้าตื่นครับผู้โดยสาร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยกลำเพลิน Official ช่องที่คอนเทนต์หลักล้าน ยอดวิวหลักร้อย
เอาละ ถ่ายลงมา เอาขึ้น
ถ่ายเลย
ถ่ายลงนี่ล่ะ
บ่ถ่ายลงเลย
มากินข้าวกันครับพี่น้องครับ แม่ เฮาเปิดวงมาเฮาไปแล้วบ่ ผมคือคุ้นๆ ชื่อ
ไปไส
อันนี้อะ อบต. อุ่มเมานี่
มันอุ่มเมาน่ะบ่
แม่น
อุ่มเมาโพนทอง
เขาเคยไปแล้วบ่
จัก แม่ก็จำบ่ได้ แม่คุ้นๆ เนาะ อุ่มเมาเนาะ
แม่น มันคุ้นชื่อแม่น คือจั่งแบบ คือจั่งเคยไป
หม้อง
ไอ้ตัวของเพื่อนก็สะเออสะเดิดไปให้ก่อน
แม่แล้วไปใส่
เก็บของให้เดี๋ยวมันสิอาบน้ำ กินก่อนนะลูกเนาะ
มาแม่ โอ้ รถเขาบ่ถอยออกมาง่ายดอก
เขาบ่มาง่ายดอกลูกนะ มันมาง่ายอยู่จอดเรื่องฟาด กินปลามันจะเครื่องท้องอะไรเดี๋ยวนี้
ก็มีลูก หวานแซ่บของพ่อใหญ่รถ พ่อใหญ่แหลมอยู่ดิ
แซ่บอยู่ แกงผักหวาน
แกงผักหวานใส่อันอิหยังเกาะ อันไข่มดแดง ใส่หวายนำเด้นี่
วันนี้เราจะเดินทางไป อบต. อุ่มเมา อำเภอ
โพนทอง
โพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด
เดินทางบ่ไกลปานใด มา 180 กว่าโล
170 80
มาหน่อย
ไป เอาแม่ก็เป็นหมาหน่อย มื้อนี้บ่เห็นหมาหน่อยเลย
มาหลายอยู่เด้วันนี้ มีแต่ตัวอ้วนๆ อ่านไปแล้ว มันแม่นคันอาจารย์นักดนตรีบ่เนี่ย คันไหน
เอาเด้อ มาลูก
มาแม่
ยายแมวกับผัวด่ากัน
จักได้ยินอยู่ห้องกลับ
ยายแมวนอนจมอยู่ นั่งรถ
อิหยังล่ะ
อหย่างเนาะ
นี่ถ้าหลังผีเข่า ผีเข่าเป็นสันเลย ผีเข่าพักกันนี้ไกลๆ จากผีออกเนี่ยพักกันไปไกล ก็แม่นบ่ไกลมันดาวแม่นก่อน
พี่เขาซอกุ้ง
นะ
ประกาศผู้ชาย
โอ้ย พกหาเพิ่นใส่สิว่ามันบูมเนาะแม่มันก็บ่พูดเด้ลึกลึกด้วย เนาะเปียก ใส่สินั่นน่ะ พ่อนี่นุ่มๆสองคนโอ้ย
สินแห้งเอาขึ้นสูงๆครับ
เออ เป็นหน้าสิ่งสูงๆแล้วก็นี่ขา แกงผักปราณ
แซ่บไปได้แม่
ใส่มดเปรี้ยว
ถือบักพริกบอกผมคือเผ็ดใช่ไหม
ยังมา กว่าปืนก็มีเงี้ย
ฮะ ห้องบ่เห็น
น้ำไหลเฮ้ย
เอาครับว่านนี่เนาะ เอาฮอดทั้งคืนเมื่อคืนนี่ ป๊าดอยู่ในเต็นท์ขนาดอยู่ในเต็นท์แม่นอนบ่ได้ปกติซุมื้อมื้อแลงแม่สินอนหลับเมื่อคืนนี่นอนบ่หลับเลย
เอาอีหลี มื้อเช้านี่ขึ้นเต้ยล่าฮ้อนว่าซั่น ขนาดยามมื้อเช้าแทนที่มันสิเย็นๆจักหน่อย
เจ้า แม่นานแล้ว
เป่านี่นะ กูอยู่เด้
บ่ได้นอนซ้ำมื้อเช้า ใช่เงียบเงิน
บ่ได้นอน นอนมากบ่ได้นอน
หลายมื้อบ่เห็นก็เป็นบ่ได้นอนเลย
กลางเว็นนอนแทบบ่ได้เลย หลังๆมาแบบ มันเอาแห้ง
อาทิตย์หนึ่งมานี่แหละมันเป็นนอนบ่ได้เลย ตื่นมารอบเดียวคือจบ
แม่นตอนตื่นมาคือรอบเดียวคือ
ตื่นมา11โมงสิเที่ยงสิคือจบเลยบ่ได้นอนอีก
แต่เราบ่
นอน9โมงกว่า10โมงตื่นมา11โมง12กับ รอบเดียวเลย มันร้อนแห้ง อากาศมันเอา คือจังฝนสิตก
จะมาหาหลาบ่น่ะ
อยากให้มันตกมาจักหน่อยอยู่ เพราะมันสิได้เย็นๆ ขึ้นจักหน่อย แกงผักหวานบ่ได้กินในรอบหลายปีละ
ไปหากันมันเข้ากันคัก มักตันได้มาไล่ผู้ลาน ได้ไม่ผู้ลานไปเนี่ย
อิหยังน่ะ
ปาด
ฮะ
ได้พัดลมใหม่บ่
ไปซื้อมันก็สอยดาวมาเหรอ
ไปซื้อมาใส่
CJ
โอ้ มันในเมืองเนาะ
แสดงว่าอยู่บ่ไกล เขาเจ้าย่างไป
นี่เกียร์อยู่ไส ไกลบ่ ไกลบ่ ดอกทอง ไปก่อน
อันซุมมื้อนี้มันสิได้ถิ่มเบิดเด้นี่ลูก
ถิ่มนั่นแล้ว
เพราะว่ากินข้าวกล่องข้าวมันไก่ถิ่มเบิด
เมื่อคืนก็กินบ่เบิดเนาะ มันบ่ได้กินหลายปานนั้น
แม่กินกล่องของผมน่ะเมื่อคืนนี่ ที่ว่าผมกินของวัดเหลือน่ะ แม่กินนั่นล่ะ
ครับผม ได้เวลาสมควร
แม่อิ่มแล้วบ่
สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ
นี่บ่
วันนี้ขอขอบคุณรางวัลจากมาดามหมูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ